ไข่หลังมัน
มีน้องไข่หลัง
อ๋อทุกคน เริ่มแล้ว เนี่ย มืดบ่เกต
มีสูงคนบอก
อืม
เนี่ยสู
บ่
จับจับไปทางพุ่นเนี่ยมันสิถึกดิน
เออ
ได้อยู่บ่เนาะ
โอ้โอ้โอ้คือสีล้มนี่
อืม อยากซิซิ
จ้าทุกคน ทีมงานเต็นท์แล้วเนาะเฮาสิเอาเฟืองใส่แบบนี้เนาะทุกคน ไฟลุกป้ามาลุ้นกันว่ามันสีไหม้หรือบ่ไหม้เนาะทุกคนเนาะ
กูนี่ไม่
สิสุกหรือบ่สุก
เอาสีสุกหรือบ่สุกบ่ผิดจ้า
เหี้ย
เอาไหม
เอาเหี้ยสิใหม่เนาะยา
กูเลยไม่
ทุกคนเดี๋ยวเฮาสิเอาใส่พระธาตุเอาไปกินเลยเนาะทุกคนเนาะ เอาขึ้นนั่นนี่เลยบ่เฮ้ยอ๋อฮ้อนฮ้อน
เอาขึ้นเบิดเลย เอาขึ้นเบิดแก้วเลยก็ได้ไปถอดเอาเลย
จับแก้วให้ฮ้อนแล้วเพื่อน
แค่มึงจับนั่นได้คือ
จับออกมาบนรถ
เอ้ยฮ้อนเอ้ยบ่ได้ฮ้อน
มาจะจับตัวมัน
อ่ะทีมงานทีมงานมาซอยเนี่ย
เจ้าจับ
เนาะทุกคน
สีเลยเนาะหัวมันนะบริผ่ากลางเลย
เอาวะ
แซ่บบ่น้องเกด
โอ้เจ้าใครเพื่อน
กูกินแล้ว
เจ้ามึงบ่ส่ง
บอกจอกมึงเหรอ
โอ้กลับกันมากูกับงานสองคน
แซ่บแม่นบ่ สบายดีทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้มาพบกันอีกแล้วกับน้อง Pany สาวลาว Channel มื้อนี้น้อง Pany พาทุกสิพาทุกคนมาเฮ็ดอัน อบไก่นะทุกคนอบไก่อันอบเขาฮ้องว่าอบไก่หยัง
ไก่อบฟาง
อบเฟือง
ไก่อบฟางเนาะตอนนี้กำลังเอือบไก่อยู่เนาะทุกคนคั่วมาเรียบร้อยแล้วมาเบิ่งไก่เฮานี่แบบสีสันเนาะทุกคน
ไม่ฟัง
อืมเดี๋ยวสิ
ตับ
เดี๋ยวอันนั้นสิคาโลนคาโลนก่อน อันนี้สิเป็นเครื่องเทศเฮาเนาะทุกคน เป็นหัวสิงไคอหย่างเนาะเฮาตำเฮากะเกียมเอือบแล้วเนาะตอนนี้ นี่ทุกคนไก่ของเฮาคั่วเองกับมือเลยเนาะทุกคนเนาะ เริ่มเมนูมื้อนี้ มีไก่อบไก่อบฟางแล้วก็มีตำบักหุ่งเนาะทุกคนมื้อนี้เฮาสิเฮาสิพาทุกคนมาเฮ็ดอันไก่อบฟางอยู่ทุ่งนาแล้วกับกับตำบักหุ่งจากนั้นเฮาก็ออกไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเฮาเกือมเตรียมเครื่องเตรียมของก่อนเด้อเตรียมเครื่องเตรียมของก็สิออกไปแล้วเนาะใส่หัวสิงไคหลายๆมันจึงแซ่บเนาะฝั่งไทยเพิ่นก็น่าสิฮ้องว่าหัวตะไคร้บ่อิหยังประมาณนี้แหละเนาะทุกคนเนาะโอเคเด้อทุกคนเดี๋ยวเฮาเตรียมเครื่องแล้วเฮาสิไปเจอกันอยู่ทุ่งนาเลยเนาะทุกคนเนาะทักทายกองแน่ทีมงาน
Say hi.
<laughs> เฮาก็สิขุดขุมแบบนี้เนาะทุกคน เพื่อสิได้กินก็เป็นอุปสรรคหน่อยหนึ่งเนาะลืมเอาอันเขาฮ้องว่าอิหยังเขายังฮ้องว่าอิหยังเฮ้ยกระปีดบ่อิหยัง
ปีด
กับ
กระปีด
ลืมเอา <laughs> ลืมเอาปิดมาก็เลยสิเอาอัน
ได้บ่เพื่อน
หม้อนึ่งข้าวเนาะทุกคน เอาหม้อนึ่งข้าวแทน ได้บ่
ก็ต้องได้แล้วล่ะ
ทางข้างของเฮาก็มีงัวมีควายเนาะอันนี้ก็อยู่ทุ่งนา
ผู้ฮับส้มเลยฮะ
ผู้รับชมที่ดีเนาะงัวก็คือสิยืนงงเนาะว่าเขาพากันเฮ็ดอีหยังวะ ทีมงานของพวกเฮาเฮ้ยมาเบิ่งในไก่นะนี่ไก่ทุกคนโอ้ยมีฮอต <laughs> มีอันอีหยังอันนี้ค่ะ
มาไป
อันนี้ใส่บ่ได้บ่เอาออกไหมเฮ้ยแก้วนี่ถ้าบิดว่าสิใส่แก้วแต่บัดนี้เปลี่ยนเอาไม้เอาเนาะทุกคนเนาะใส่ยากเฮ้ยงัว
อย่าโดน
โอ้ย
งัวซนบ่
ตกใจดอกมาดงกูยัง
<laughs> งัวเกือบซนเนาะ
นี่เอาน้ำมาตบๆเดี๋ยวให้นางเอาน้ำมา
มันสิบ่ล้มบ่เพื่อน
เอาแก้วมาเนาะเอาแก้วมาไป
ไปเอาอีปลา
มันทีมงานกำลังย่างมาเนาะทุกคน
อืมพี่พุ่นไม่เกี่ยว
มันทิ่มให้งัว
อีปลาง่วง
ไข่หลังมัน
มีน้องไข่หลา
อ๋อทุกคนลืมแล้ว เนี่ยมืดบ่เกต
มีสูงคนบอก
อืม
เนี่ยคือ
บ่
จับจับไปทางพุ่นเนี่ยมันสิถึงดิน
เออ
ได้อยู่บ่เนาะ
โอ้โอ้โอ้คือสีล้มนี่
อืม หยอกซื่อๆนะเอามาไทยวะ
เสียง
เลิศแฮง
ไฟมันสิบ่เข้าบ่ทางข้างบัดนี้
ที่ตก
เห็นเขาเขาคนไทยเขาเห็นเอาขี้ตุ่มได้ถม
ปั่นคุดกระปูเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เพื่อสิได้กิน
เอาเนี่ย
ทีมงานเฮาอีลาวอีเรือเนาะ <laughs> เฮ้ย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่นะด้ามเสียมนี่
ดังงั้นง่วยป่ะ
ดังอยู่นี่
เอาลงติ๊กต็อกก็ดังงั้นง่วย
ค่ะ ข้างทุ่งนาเนาะทุกคนงัวควายก็เต็มอยู่เนาะตอนนี้
อยู่ไร่อยู่นาเนาะทุกคนเนาะอยู่ป่า
น่าสิได้กินแล้วติ อยู่แคมป์ป้ายแล้วก็อยู่แคมป์ทุ่งนานะทุกคน
ไปเพื่องเฮ้ย
กับหมู่คู่ทีมงานมื้อนี้เฮ็ดไก่อบฟางเนาะเลิฟแฮงมาเบิ่งกันเนาะทุกคนว่ามันสิไหม้หรือมันสิได้กินเนาะทุกคนเนาะ
เอาเครื่องมา
<laughs> บ่แน่ใจเลยตอนนี้ไปฮุบเฟืองก่อนเด้อทุกคนเด้อ
อันนี้คือคนหูเฟืองนะทุกคน
โอเค
ปะเน่ปุ๊บโอ้ I'm sorry
เฟืองก็อยู่ไก่เนาะทุกคนตอนนี้เฟืองอยู่ผีช่วงหน้าพี่เนาะทุกคนเนาะ
เพื่อนมาให้เพื่อน ให้สวยแล้ว
ให้กูดิวะ
เดี๋ยวอัน เดี๋ยวเฮาสิพากันไปฮุบเฟืองแล้วก็มาใส่อันนี้เนาะทุกคนเพื่อกันเพื่อไก่มันสิสุกเนาะ
โอ้
ล้มเลยก็ไม่ได้เพื่อน
<laughs> บ่แม่นล้มแล้วบ่จ๊ะค่ะ
อืม
อะไร
อย่านะ
เอามันล็อกเอา
ท่งอันทุกคนท่งหน้านี่กะ ท่งหน้านี่กะสิเป็นทุ่งหน้าเขาเจ้าเนาะทุกคนเฮ็ดอยู่ข้างทุ่งหน้าเขาเจ้าแหละสิแปน ลักเพื่องเขาเจ้าไปแล้วทุกคนเนาะเฮ็ดไกด์แล้วระยะมันไหม้เขาสิหอบเอาหอบเอาแบบนี้ทุกคน
เอาหลายๆเด้อ
ได้ซ้ำนี้ละลายสุดซ้ำนี้แล้ว โอเคทุกคนไปเฮาสิฮุบโอ้ยงัวกินเพื่องแล้ว หอบไปแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะเพื่อสิได้กินคือสิเบิดอยู่ดอกเฟืองของมือนี้เนาะ
โจง่วงตีมันเลย ง่วงบ่
งัวกะทุกคน หอบอันหอบไปหอบไปอบไก่แล้วงัวก็ยังสิกินเฟืองอีกเนาะ โอ้ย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 งัวไล่ ผมแบบนี้เนาะทุกคนนี่ เอาขี้ดินถมแบบนี้อีกถ่ายด้วยเฮ้ย หอบเฟืองปะ อุ้ยเอาอยู่มาเพื่อน
พอแล้วพอแล้วใส่หลายใส่มัน เอาเลยซื้อ
ไปกูเด้อแบกกู
หน้าตา หน้าตาคนเฮ็ดเนี่ยนะ ว้า
ตกแล้วสิ
<laughs> อะไรวะขี้แมงมอ
โล ไปนี่นะเดี๋ยวเอาไป ใส่ไหม
กำลังแล้วเนาะทุกคนเฮากำลังเสียวเฟืองลงแล้วก็กำลังสิจูดเนาะ มาเบิ่งน้ำกันว่าสิได้กินหรือบ่ได้กินเนาะยันแต่มันไหม้ก่อนเนาะทุกคน
จุด
กับทีมงานเฮามื้อนี้จูดเลยบ่
จุดเลย จากนาทีแล้วเลย
เดี๋ยวจูดเลยเนาะทุกคนเนาะ
อืมจุดรถ
เบิ่งเบิ่งนาทีดู
สี่
ฮะ
ไฟกับไฟเปียก
ของก็ไม่เร็ว
เบิ่งนาที โทรศัพท์
บอ เฮียท่าเลยกูไล่ง่วยเลย
เบิ่งทีมงานเฮาไล่งัวเลยเนาะทุกคนเนาะ
เฮ้
ทุกคน
ย
งัวอันนั้นเฮาละหอบเฟืองมาใส่อันไฟเนาะทุกคนแต่ว่างัวสิมาลักกินเฟือง จ้าทุกคนไฟ มื้อนี้กาเซฟงานเนาะทุกคน
พอแล้วต้องใส่
พ่อวะ
มันเบิดบอให้มัน
แบบนี้บอก
ไม่เบิดก่อน
ยามันใหม่ปะ
เกือบเหยียบทิ้งวะ
งัวกันเนาะทุกคนเนาะ
เฮีย
บ่บ้ากูเป็นปีอะไรอย่างเงี้ย
ตายเลยกูเมื่อเลยมึงกินกันไหน
เด้อ
ป้าทุกคน ทีมงานเต็นท์แล้วเนาะเฮาสิเอาเฟืองใส่แบบนี้เนาะทุกคนไฟลุกป้ามาลุ้นกันว่ามันสีไหม้หรือบ่ไหม้เนาะทุกคนเนาะ
กูนี่ไม่
สีซุกหรือบ่ซุก
เอาสีสุกหรือบ่สุกบ่ผิดจ้าเอา
เหี้ย
เอาเยอะสิใหม่เนาะยาน
ไหม
กูเลยไม่
อันนี้สาวเกษนาเนาะ
เกด
สาวเกตเกษนาห้องสั้นๆว่าเกตก็ได้แต่
ห้องเกดก็ได้เด้อ
จักแท้คนที่ตามมึงได้ไหนป่ะ
หลายๆเลยเนาะทุกคน
งานพี่แสดงแต่ละทีแม่มึง
ยังบ่หมด
เออ
มึงขายตัว
เอาเฟืองใส่แล้วเนาะ
มึงปล่อย
เท่าไหรเอ่ย
ทุกคนเอาใส่จนหวานมันสุกพอแล้วเนาะเดี๋ยวใส่
จะแบกู ตัวง่ายเลยนะ
ตัวอันหน้าตัวดำๆมันเท่าไหรเอ่ย
ใส่อ้อมข้าง
ถามราคามึงดูจักสองแสนไปซื้อกินดอก
เอาเอาใส่หน่อยเอาเนาะทุกคน
นี่ยัน
เหลื่อมแท้
ให้ต้นเลยสองสองแสน คือจากแปดตัวนะ
คือมันถูกเลยนะขายต่อ
คนสวย
มีแต่เงินนะ
มีอย่างไรเลย
ทางนี้มาก่อนแล้ว
ตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะทุกคน กำลังลุ้นกัน
หาเปิดก่อน
เอา
ไม่เห็นนะกูไม่ต้องไปเลยกัน
ทีมงานของพวกเฮาเนาะทุกคน อยู่ทงนาจักงัวจักหยัง
มึงเอาเพี้ยเขาบ้างวะ
หอมมาใส่อีโรบาทหนึ่ง
บ่มีฟิลเตอร์เลยเว้ย
โอ้เอาแนวมาใส่ได้ไหม
จานจานประทาด
เฮ็ดอย่างสังเกต
วู้
หิวมานำไปเลยไหน
ลายเป็ดไก่กระเบิดเลย
ตอนนี้เรากำลังถ่ายอยู่เนาะทุกคนถ่ามันสุกอยู่ ทีมงานเฝ้าของพวกเราอันนี้ได้ทีมงานอย่างทีมงานยินบ่
ทีมงานเย็นเด้อกินเหล้า
โอ้ย
มาเร็วมาพี่มาพี่สิจับทีมงานเย็นพร้อมนี่
นี่ทุกคนกำลังถ่ายอยู่เนาะตอนนี้
จอกเราก็ซื้อไปนั่นไม่จอกก็ได้
อยู่ไกลหลายฮ้อนเนาะทุกคนก็เลยมาถ่ายอยู่นอกพี่
น้ำฝน
อยู่ทงไห่ทงนางัวควายก็เต็มไปเลย
ไปทอกเบียร์ค่อยทิ่มบ่ฮะ
คน
กูกาสีอันนั้นคือเดี๋ยว
มาลุ้นนำกันเนาะ
อ๋อตกคน
เดี๋ยวเปิดเพลงเลยเนาะ
แม่นไผอัน
มันระเบิดลิขสิทธิ์มัน
ตัวใส่ยังเอาไป
สาวเกตเจ้าว่ามันสีสีสุกหรือสีไหม้
ค่อยคิดว่ามันน่าจะสีงาม
พอดีงามบะ
ไม่ไม่เท่าไหร่นะ
อ่ะเซฟเซฟเฮ็ดว่าไหม้หรือ
จากประสบการณ์
เดี๋ยว เอากองกลับมันก็เป็นอันนี้ซาซิโต
บีบคอกัน
ไม่แน่นอน
ได้ที่แล้วเนาะทุกคนตอนนี้เราก็เขี่ยวขี้ดินออกก่อนเด้อโอ้ยแม่นล้มแล้วไปจังนี่ค่ะป่านคุดกระปูเนาะ ทุกคนเนาะโอเคทุกคนตอนนี้กะเข้ากันเผา <laughs> บ่เป็นเผาของเขาได้
โดดให้มันเว้าค่ะเฮ้ย
แบบอันนั้นไฟหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนตอนนี้เฮากะเสียนั้น
เชื่อมันเว้า อย่าฟ้าวเอาออกอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอาดไม่นั่ง
สิเปิดแล้วเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เฮาเคลียร์ออกเบิดแล้วเกียมเปิดแล้ว มาลุ้นนำกันทุกคนว่ามันสีไหม้หรือว่าสิได้กินเนาะทุกคนเพราะว่าเฮ็ดครั้งแรกเนาะไผ่ก็ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะทุกคนไข่แล้วเนาะทุกคนว้า
ว้า
ว
ยบัวซุกวะนี่
โอ้ หอมขนาดเลยเนาะทุกคนเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาสิเอาใส่พระธาตุเอาไปกินเลยเนาะทุกคนเนาะเอาขึ้นนั่นนี่เลยบอกเลยโอ้ฮ้อนฮ้อน
เอาขึ้นเบิดเลย เอาขึ้นเบิดแก้วเลยก็ได้ไปโทษเอาเลย
จับแก้วให้ฮ้อนแล้วเพื่อน
แค่มึงจับนั่นได้คือออกก็ได้
ดึงดึงแก้วให้ออกมาก่อนนะ
เฮ็ดอะแปรด
จับออกมาบนรถ
เอ้ยฮ้อนเอ้ยบ่ได้ฮ้อน
มาจะจับตัวมัน
อ่ะทีมงานทีมงานมาซอยเนี่ย
เจ้าจับตัวมัน
อ่าเรื่องนี้กันเลยคืออาแทดเนาะอาแทดมา
เอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
จับเกอร์ให้เลย
ขึ้นวะเอ้ย
โอ้ว้าว
อุ้ยทางในอ่ะทุกคนมันเปลี่ยนจากสีเลย
คน
มุชุก
แบบ บ่สุกบันไดเนาะเดี๋ยวสิไปขางไฟอีกบ้านหนึ่งว่าทุกคนนี่ไก่อบฟางของวงเฮากินกินหอม
โอ้โห
โอ้ดาตา
นี่ทุกคนไก่ของพวกเฮาเนาะตอนนี้กำลังย่างไปเถียงเนาะทุกคนย่างไปกินไก่เนาะอืมกินหอมขนาดเลย ทีมงานเฮาย่างไปก่อนแล้วเนาะทุกคนตอนนี้เฮากำลังย่างไป กินหอมแท้ มาเร็วสาวเกตสาวเกตอันเพื่อนอันหิวคู่มาเนาะอยู่ทงหน้าทุกคนงัวควายกับหลายขนาดเลยนี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันบนสถานที่กินเลยเด้อ
อีเฮาเฮ็ดก่อน
พักเลยเนาะทุกคนเตรียมกินเลยจ้า
กูไปเอาน้ำดีกว่าเสียเวลา
น้องเกษณากินก่อนละน้องเกด
กินพักค่ะ
กินผักค่ะ
ใครแน่นอนล้างตีนเปลืองฝุ่นเปื้อนฝุ่นแล้วล่ะ
ว้าว เออแหม่
ไม่เลยหนึ่งแต่ส่งกลิ่นหอม
อร่อย หน้าตาอร่อยจังเลย
เจ็บเจ็บ
ออกจะอร่อยวะ
ว้าวโอ้ยโชว์ไปใส่แซ่บแต่ได้กินครับ
แซ่บบ่
ยังไม่ได้กินครับอย่าเฝ้า
แซ่บบ่
อืมแซ่บผมผมไม่นึงมันมันไหม
ผมไม่เต้
ที่งอกหนังมัน
บ้าเอ้ย
แซ่บบ่น้องเกด
แซ่บ
กูทั้งใหม่ทั้งคม แซ่บแซ่บ
แซ่บ
เอาแบบมูบอกเดี๋ยวสิให้เบิ่งหมดเลยนะ
คม คมในอยหนึ่งก็แซ่บอยู่เนาะ
ฮะเอาเอาแบบมูบอกว่ะทำแบบมูนี่แซ่บหอมมันนะทำแมนมูเด้อขี่เดี๋ยววะ เรื่องมันน่ะคันมีปีดอะใส่ถ้วยเลยเพชรนี้เอาน้ำมันใกล้นี่ เหลือบกระคักน้ำย้อยลงแบบเอา เอาน้ำนั้นมาให้แจ้ว
ใส่หลายบ่แป้งนัวนี่
คนอยาก
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อย
พอ
โอ้ยหลายแห้งแซ่บ
แซ่บน้อย
เออเฮ้ยเมื่อกี้จะ
ใส่เพื่อนเออเอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาตรงนี้ อืม
หมอยล่นไม่ให้กูแรงนะบุทาบุทาก็แรง
เออเออ
แล้ว
เดี๋ยวสีตำมังหุ่งกินกับไก่เนาะทุกคน ไก่
กินไก่ ปอกไก่
อบไก่ไอ้ไก่อบเครื่อง
กิน
เผาไก่
ตำแล้วเนาะทุกคนสำเนียงหน่อยหนึ่ง ป่องกะปิกับสไลด์แบบสไลเดอร์อัตโนมัติเลย สำเนียงแน่เด้อทุกคนเด้อ
อ๋อ
หยวกหยวกน้ำตาล
เพลง
ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไป
อาจารย์ระเบีย
ฮอตฮอตแก้วไข่โอเป็ดนะแต่จะกินเนาะ
ใส่หน่อยเอาเนาะทุกคนเดี๋ยวมันสิหวานเกินไป ตามด้วย กะปิ
ใช่หลายบางทีน้ำตาล
กะปิ
บไดเบิ่ง
บวงนึง
ไข่เบียร์เลย
หอมบ่
ของจ้องหน่อย
มีเด็กใช่หลายก็ได้
ใส่กะปิ ตำ
แต่ว่าเฮาเอาวะ เป็นยกวะ
เออ
โอเค ว่า ช่องช่องสตาร์ชาแนลเฮา
เอาปลาแดกลงเลยเนาะทุกคน
ติดบุรีได้เลยเด้อ
ดำมาคนนี้
แฮชแท็กเลย
เอาปลาแดกลงเลย
ติดดันเป็นแท็กทวิตเด้ แป๊บ ฮะ แต่อีกแล้ว แต่ก็สิกินเราได้กินแล้ว
ใส่มะนาวอืมได้อยู่บ่มะนาวนี่ค่ะซุมเจ้า
เออได้อยู่ ไม่อยากสีมัน
ได้ก็ได้นะ
ไม่ใช่กราบ
อืม
กราบ พอได้เพื่อน พอแล้ว
พอแล้วนะ
หลายคนมัน
มะกอก
กินบ่ดีไปเลย
เอามะกอกลงเลยอืมมะกอกดิบ
โอ้นี่มะกอกมาใส่มะนาวก็ได้ธรรมดา
มันบ่สมได้เพื่อนมันสิหวาน
คือบ่หาตัวสุก
มีแต่ตัวดิบๆบ่มีตัวสุกเลยมือกองเลย โอ้ย <laughs> หลุดมือ
เหย่าเหย่าได้อะไรเหย่ามันดังมันก็ดังอยู่นั่นหนึ่ง
เตะ
เริ่มอยากกินข้าวแล้วเนาะตอนนี้มือไม้ก็เริ่มสั่นแล้วเนาะ
อ่ะต่ออีกว่ะ ตัดเอาที่เสียงมา
โอ้ ไม่ตัดเด้
บ่มีน้ำเลยเฮ้ยปลาแดกเบิดเลยบ่เค็มกับบ่เค็มสิเสื้อเด้อเอา
ใช้กับไฟโซ
โอ้เมียพี่ฟิล์มเฮ็ดนี่ก็ออกแต่ควันนะ
อัน เอาน้ำปลาลงเลยเนาะทุกคนเนาะ
ตวงเลยไหม
ฮะ
บ่ตวงเลยนะเอาใช่ได้
พอบ่
ได้แล้วโซได้แล้ว
พอเนาะ
พอได้นั่งตื้มก็ได้
เดี๋ยวมันเค็มเนาะ
จับมันตื้ม
ได้แล้ว
เล็กลงเล็กลง
ต้องมัดใจเลยเพื่อน
นี่ทุกคนมะฮุ่งเฮา
มามัดมามัดอยู่พุ่นนะมึงกะ
มะฮุ่งอยากสุกๆหน่อยหนึงเนาะรสชาติก็สิแบบหวานๆหน่อยหนึงบ่เป็นหยังเนาะก็แซ่บคือเก่าแล้วเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ย
ตำหน่อยเอาตำหลายบ่อันนั้นบ่แซ่บ
หาความรักแน่คนมีความรัก คนที่มีความรักมักจะหน้าตาเด็กลงนิดนึง
ยวบยวบเลยเด้อ นี่ทุกคน
อืม
แตกเบิดเนาะทุกคนน้ำก็สิแห้งๆหน่อยหนึงแต่ก็แซ่บคือเก่าเนาะทุก
อืมได้แล้ว
พี่พี่ฟิล์มยานมาเอาผม
คน หัวยังเด
มันยังก็ผู้บ่าว
ทีม้งาน
ถ้ากันกินข้าวแม่นบ่เจ็ด
หนูเป็นอย่างไรวะ
ทีมงานกินข้าว
ญาติมาได้ค่อยอายเขาเจ็บๆเลย
จะกินข้าวแล้วแม่นบ่น่ะเดี๋ยวซิมมังกรเป็นจังไดรสชาติ
มาเอาครบที่สุด
บ่ครบดอก
โอ้เจ็บมาแล้ว
ข้าว
ดมคุกแล้วบ่ได้กินแล้วป้าให้แล้ว
ผักสลัดเนาะเอาผักสลัดเฮียงข้างแบบนี้เลย สีสันแซ่บแม่นบ่แซ่บแม่นบ่ซีมดูค่ะ
อืม
นี่ทุกคนกินหอมขนาดเลย
อืม
โอเค เดี๋ยวอัน ตอนนี้ทีมงานหมู่คู่ก็อยากกินข้าวแล้วเนาะเดี๋ยวแต่งข้าวกินเลยตอนนี้ <laughs> ไปเนาะทุกคน
สีเลยเนาะหัวมันนะ บริผ่ากลางเลย
เอาวะ
แซ่บบ่น้องเกด
โอ้เจ้าไผ่นะเพื่อน
กูกินแล้ว
เจ้ามึงบ่ส่ง
บอกจอกมึงเหรอ
โอ้กลับกันมากูกับงานสองคนนะ
แซ่บแม่นบ่ อืออายานซิมให้เบิ่งแหน่ซิมตับให้เบิ่งแหน่
บ่กล้ากิน
ใส่เวียงไงได้ไหม
หืมแพงนะ
ให้ไว้ให้มึงกิน
หืม
นี่แหละนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาได้กินข้าวเด้อทุกคนเด้อ
แซ่บแซ่บอื้อหือ
โอเคทุกคนเดี๋ยวน้องปานี่ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่นไผมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปานี่เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะทุกคนสบายด
บ๊ายบาย
ี